ต้มยำไก่ไทย ใส่มะเฟืองค่ะ เป็นเมนูที่คุณครูขอนำเสนอ อีกหนึ่งเมนูนะคะ เกี่ยวกับมะเฟืองมะเฟืองค่ะ อร่อยอร่อย มาทานกับคุณครูเลยนะคะ เพิ่งจะเสร็จค่ะ ร้อนๆค่ะ สวัสดีตอนเช้าค่ะเพื่อนๆ ค่ะ คุณครูไปตลาดมานะคะ วันนี้ได้วัตถุดิบมาเยอะมากเลยนะคะ จะมาทำเมนูอร่อยอร่อยทานค่ะ จากผลพวงนะคะ ก็คือคุณครูจะมาต่อยอดมะเฟืองค่ะ มะเฟืองของคุณครูมีเยอะ แล้วเมนูของคุณครูก็ยังต้องนำเสนอให้เพื่อนๆชมอีก เพื่อเพิ่มมูลค่าของมะเฟืองนะคะ ค่ะ คุณครูทำมาหลายอย่างแล้ว แต่มื้อนี้คุณครูก็ยังมีเมนูที่คุณครูจะนำเสนอให้เพื่อนๆเช่นกันนะคะ ค่ะ เช้านี้คุณครูก็ ไปซื้อไก่มาค่ะ ค่ะ แล้วก็ซื้อ เครื่องต้มยำค่ะ พอจะเดาออกแล้วใช่ไหมคะว่าคุณครูจะทำอะไรทานนะคะ และยังมีนี่อีกค่ะ นี่อุปกรณ์ค่ะ เป็นเมนูต่อไปที่คุณครูจะนำเสนอนะคะ ค่ะ ตอนนี้คุณครูก็จะไปทำอาหารเกี่ยวกับเมนูมะเฟืองมะเฟืองกันค่ะ ค่ะ เดี๋ยวก่อนอาจะทำอาหารทานนะคะ เดี๋ยวขอทำงานบ้านก่อนแป๊บหนึ่ง แล้วเราก็ไปเจอกันที่ห้องครัวนะคะ ค่ะ ค่ะ เรามาต้มยำได้แล้วนะคะ น้ำเดือด เราก็เริ่มใส่ตะไคร้ใบมะกรูดข่า และหัวหอมด้วยนะคะ ค่ะ คุณครูก็จะใส่เกลือด้วยนะคะ ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะก่อนนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นเราก็ นำไก่ใส่ลงไปเลยนะคะ ไก่ชิ้นใหญ่ๆนะคะ ใส่ลงไป ตอนนี้นะคะ เรายังไม่ต้องคนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีกลิ่นคาวค่ะ ปล่อยให้เดือดก่อนนะคะ ค่ะ คุณครูจะเพิ่มรสหวานด้วยการเติมน้ำตาลลงไปประมาณ สอง ช้อนชานะคะ เพื่อให้รสชาติกลมกล่อมค่ะ ค่ะ ตามด้วยมะเฟืองนะคะ คุณครูใช้มะเฟืองดิบนะคะ ประมาณ สาม ผลค่ะ ปอกสันให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ล้างทำความสะอาด ใส่หอมหัวใหญ่อีกหนึ่งหัวนะคะ ค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นเราก็คนให้เข้ากันก่อนนะคะ ปล่อยให้น้ำเดือดสักครู่แล้วเราก็ค่อยลดไฟให้อ่อนปานกลางค่ะ หลังจากนั้นเราก็ใส่มะเขือเทศตามลงไปได้เลยนะคะ ค่ะ ค่ะ ต่อจากนั้นเราก็ใส่พริกขี้หนูที่เราบุบไว้แล้วนะคะ ประมาณ สิบ เม็ดนะคะ แล้วแต่ชอบนะคะ ใครชอบเผ็ดก็ใส่มาก ใครชอบเผ็ดน้อยก็ใส่น้อยนะคะ ค่ะ ปล่อยให้น้ำเดือดก่อนนะคะ ปรุงรสต่อเลยนะคะ เราใส่น้ำปลาลงไปนิดหน่อยค่ะ ค่ะ แล้วเราก็ใส่ซีอิ๊วขาวลงไปนิดหน่อยนะคะ เพื่อเพิ่มสีสันค่ะ ให้ดูสวยงามขึ้นนะคะ ตอนนี้เราก็คนให้ทุกอย่างเข้ากันนะคะ เดี๋ยวขอชิมก่อนนะคะ ว่ารสชาติจะเป็นอย่างไรค่ะ รสชาติของเรานะคะ สุดยอดเลยนะคะ รสชาติพอเหมาะกลมกล่อมมาก หลังจากนั้นเราก็เติมผักชีฝรั่งกับต้นหอมนะคะ ที่เราเตรียมเอาไว้ เป็นอันว่าต้มยำไก่ใส่มะเฟืองของคุณครูเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะจัดใส่ชามเลยนะคะ เพราะเราจะไปตั้งโต๊ะทานแล้วค่ะ เพราะคุณครูหิวแล้วนะคะ ค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันนะคะ ที่โต๊ะอาหารค่ะ ค่ะ เดี๋ยวนะคะ ขอโทษที คุณครูลืมไปนิดนึง คุณครูขออวดมะเฟืองหน่อยนะคะ ว่ามะเฟืองที่เราต้มเนี้ย สีสันเป็นอย่างไร สวยงามค่ะ มะเฟือง อร่อยอร่อยค่ะ ต้มยำไก่ไทย ใส่มะเฟืองค่ะ เป็นเมนูที่คุณครูขอนำเสนออีกหนึ่งเมนูนะคะ เกี่ยวกับมะเฟืองมะเฟืองค่ะ อร่อยอร่อย มาทานกับคุณครูเลยนะคะ เพิ่งจะเสร็จค่ะ ร้อนๆค่ะ ภูมิใจนำเสนอนะคะ ต้มยำไก่ ใส่มะเฟืองค่ะ มาทานกับคุณครูเลยนะคะ สดสดร้อนร้อนเป็นเมนูที่คุณครูแบบยังไงคะ ตั้งใจมากเลยนะคะ ก็เลยเมื่อเช้าก็เลยไปตลาด ไปหาวัสดุเอามา แต่มะเฟืองนั้นคุณครูมีอยู่แล้วที่บ้านนะคะ เลยไม่ได้เข้าสวนค่ะ คุณครูก็จะทานแล้วนะคะ มาทานต้มยำไก่ใส่มะเฟืองกับคุณครูค่ะ สุดยอดเลยนะคะ สดน้ำก่อนนะ สุดยอด ไม่ได้ใส่มะขาม ไม่ได้ใส่มะนาวนะคะ ใส่มะเฟืองอย่างเดียวค่ะ คุณครูใส่มะเฟืองประมาณสามผลนะคะ เป็นมะเฟืองดิบไม่ใช่มะเฟืองสุก เพราะต้องการรสเปรี้ยวของมะเฟืองนะคะ ค่ะ บอกตรงๆว่ารสชาติครั้งนี้นะคะ ไม่ได้ปรุงแต่งรสเปรี้ยวอะไรเลยนะคะ ใส่อย่างเดียวเลยมะเฟือง สุดยอดจริงๆกลมกล่อมค่ะ เครื่องปรุงของคุณครูก็ต้มยำปกตินี่แหละค่ะ แต่รสชาติมันต่างกันตรงที่ว่าครูทำได้ลงตัวนะคะ ไม่ต้องเติมโน่นใส่นี่นะคะ พอปรุงเครื่องลงไปก็ใส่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 คอยให้สุกแล้วก็มาชิมรสนะคะ สุดยอดเลยนะคะ เพื่อนๆค่ะ สุดยอด สุดยอดสรรพคุณของมะเฟืองนี่สุดยอดเลยนะคะ ประโยชน์ของเขาก็มากมาย แล้วเขาก็สามารถเอามาปรุงแต่งอาหารให้เราทานได้หลายเมนูมากเลยนะคะ ค่ะ เพราะคุณครูจะคุ้นเคยกับมะเฟือง เพราะคุณครูชอบทานแหนมเนืองค่ะ ถ้าแหนมเนืองครั้งใดไม่มีมะเฟืองนี่คุณครูจะไม่โปรดนะคะจริงๆคุณครูยังไม่เคย อืม ทำเปรี้ยวหวานใส่มะเฟืองคุณครูก็ยังไม่เคยทานนะคะ ก็เพิ่งได้ทำทานมาเมื่อคลิปที่แล้ว แล้วก็เช่นกันค่ะ ต้มยำไก่ใส่มะเฟืองคุณครูก็ยังไม่เคยทาน ก็เพิ่งจะมาทำทานแล้วก็มานำเสนอให้เพื่อนๆได้ร่วมทานกับคุณครูค่ะ เพื่อนๆไม่ผิดหวังเลยนะคะ เพราะฉะนั้นคุณครูอยากจะให้เพื่อนๆนำวัสดุที่อยู่ใกล้ตัวของเรานะคะ เอามาปรุงแต่งนะคะ ไม่ใช่อย่าง มะเฟืองอย่างเดียวค่ะ ผลผลิตจากที่เราปลูกขึ้นมาเองนะเราสามารถเอามาจัดสรรเมนูเด็ดๆให้เราได้ทานได้อร่อยอร่อยเหมือนของคุณครูเนี่ยค่ะต้มยำใส่มะเฟืองค่ะ อร่อยมากๆเลยนะคะค่ะอย่างนั้นคุณครูก็จะขอทานข้าวมื้อเที่ยงเพิ่งจะเสร็จนะคะก็จะทานมื้อเที่ยงนี้นะคะแล้วก็เชิญเพื่อนๆมาทานกับคุณครูด้วยกันนะคะค่ะงั้นคุณครูก็จะขอปิดคลิปเกี่ยวกับการนำเสนอต้มยำไก่ใส่มะเฟืองนะคะแล้วยังมีเมนูอื่นอีกนะคะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งพลาดติดตามต่อไปค่ะกับเมนูอร่อยๆที่เราจะนำเสนอใส่มะเฟืองด้วยนะคะค่ะดูแลสุขภาพกันทุกคนนะคะค่ะบ๊ายบาย